พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ไม่มีความรู้อันฉลาดปราดเปรื่องของมนุษย์คนใดจะเทียบได้กับปรีชาญาณ ดังนั้นการจะเป็นบุคคลที่ครบครันได้จึงต้องเปี่ยมด้วยปรีชาญาณ และผู้ที่จะก้าวหน้าไปในปรีชาญาณก็ต้องรู้จักสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณและถวายพระพรแด่พระองค์ พระวาจาวันนี้จึงสอนวิธีการที่จะได้เข้าใกล้ปรีชาญาณ นั่นคือผ่านทางการภาวนาตั้งมั่นก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใด เพราะการวอนขอปรีชาญาณมีความสำคัญมาก ทุกคนต้องใส่ใจในแต่ละย่างก้าว ภาคเพียรเรียนรู้ในคำสอน มีการชำระตนให้บริสุทธิ์ มีการแสวงหาด้วยความปรารถนาที่จะได้รับปรีชาญาณ เพื่อการส่องสว่างและนำสู่ความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงเป็นหลักแหล่งแห่งปรีชาญาณ สิ่งนี้เป็นของประทานหรือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ ที่พระองค์สามารถมอบแก่มนุษย์ ปรีชาญาณทำให้มีวิสัยทัศน์ศักยภาพ สามารถเข้าใจและเห็นความหมายของแนวทางชีวิต ปรีชาญาณจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งนัก แต่ก็สามารถได้มาด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะเพียงเราวอนขอ เราก็จะได้รับ เหมือนอย่างที่กษัตริย์ซาโลมอนทูลขอปรีชาญาณจากพระเจ้า และพระองค์ทรงพอพระทัยที่สุด ปรีชาญาณจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทุ่มเทอย่างที่สุดเพื่อให้ได้มา และเมื่อได้พบแล้ว ก็ต้องทำให้คงอยู่และลงลึกต่อไป มีความกระตือรือร้นเพื่อให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น พระเจ้าจะทรงประทานปรีชาญาณแก่ผู้ที่วอนขอ แต่พวกเขาก็ต้องดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์อย่างครบครันในพระองค์ด้วย ต้องมีการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัด และพึงตระหนักว่า ไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่กว่าปรีชาญาณ ปรีชาญาณยังนำเราให้ใกล้พระเจ้ามากที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องรู้จักคือปรีชาญาณ คริสตชนมีปรีชาญาณได้อาศัยการภาวนา และพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจถึงสิ่งที่เรามีประสบการณ์ในชีวิต ที่ได้รับความสว่างจากปรีชาญาณ ซึ่งจะทำให้เราได้มีความลึกซึ้งในส่วนที่สัมพันธ์กับพระเจ้าองค์ปรีชาญาณ จงภาวนาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และหมั่นย้ำคำภาวนาวอนขอปรีชาญาณ วันนี้ให้เราภาวนาว่าโปรดประทานปรีชาญาณสำหรับเรา เพื่อให้เราได้มีชีวิตที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด